What is that?
We've made some minor augmentations.
Oh.
นอกจากอาวุธของสกายคิงที่น่าสนใจแล้วนะครับ เราได้เห็นอาวุธใหม่ที่เป็นการ power up ของคองครับ ถุงมือเหล็กสีเหลืองเนี่ยมีการชาร์จพลังไฟเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยครับ แล้วก็ปรากฏประกายไฟแวบๆออกมาครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เรากลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดนะครับ เอามาดูกันก่อนที่หนังเรื่องนั้นๆจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ครับ และวันนี้เพื่อกระตุ้นความอยากดูครับ เราจะมาว่ากันถึงตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่จะไปดูหนังกันเต็มๆในสัปดาห์นี้สำหรับ Godzilla and Kong The New Empire ครับต้องบอกว่าตัวอย่างมีการปล่อยออกมาให้เราได้เห็นรายละเอียดของหนังเรื่องนี้เยอะพอสมควรนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับอดัมวินการ์ดตัวผู้กำกับที่ได้กำกับหนังชุดนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่าแกรู้สึกว่าการเปิดตัวตัวละครเมกะก็อดซิลล่าในตัวอย่าง Godzilla versus Kong คราวที่แล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดพลาดครับ เพราะหนังเน้นผลแพ้ชนะระหว่างก็อดซิลล่ากับคองครับ ซึ่งอันเนี้ยคนดูส่วนใหญ่ก็ไปรู้ผลในโรงภาพยนตร์ครับ ส่วนใน Godzilla and Kong The New Empire นะครับก็ดูเหมือนจะมีการเปิดตัวละครสัตว์ประหลาดตัวใหม่ออกมาสองตัวครับแต่ได้เห็นหน้าค่าตากันแค่ไหนเนี่ยเราไปย้ำกันอีกทีในตัวอย่างแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันต่อครับ
For centuries, there was harmony.
อ่าเหมือนเดิมนะครับ โอ้ก็อดซิล
The Titans were the guardians of nature, and the great apes
ล่าโอ้ย อืมสีชมพูมาแล้ว
became the protectors of humanity.
พูดอย่างชัดเจนครับว่ากลายเป็นผู้คุ้มครองมนุษยชาติ อุ้ยอ๋อโอ้โห มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับฉัน
We've discovered a signal.
เราได้พบสัญญาณบางอย่าง
She can feel it.
ที่เธอรู้สึกมันได้ อะไรมาวะน่ะเบลเลอร์เลย
Kong,
โอ้โห
Godzilla, they can feel it too.
นั่นค องกับก็อดซิลล่าก็รู้สึกมันเหมือนกันว่ามี
Something is coming.
อะไรบางอย่างกำลังมา
Something even they're afraid of.
อะไรที่พวกมันก็ยังกลัวเลย
You feel like going for a ride?
Thought you'd never ask.
ตูมตามหน้าดูนะครับภาคนี้ ไปแล้วโฮโลโอส โอ้ my god มามินิคอง
Is that a mini Kong?
Oh my god.
That's not just a signal.
มันไม่ใช่แค่สัญญาณ
That's a call for war.
แต่มันคือการประกาศสงครามเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ โหแม่งโคตรมันเฮ้อเอาได้สู้กันเต็มๆแล้วนั่นไงเจ็บมือนั่นไงเจ็บมือ
What is that?
นั่นมันคืออะไร นี่ไงอีกตัว นี่ไงอีกตัว นั่นไงยิงน้ำแข็ง
Kong can't stop this on his own.
He won't be alone.
มา โอ้โห คือคราวนี้สมใจนะครับใครที่เคยบ่นว่าก็อดซิลล่าเก่าๆเนี่ยเส้นเรื่องคนมันไม่สนุกแล้วมันเยอะเกินเนี่ย ไม่มีเรื่องคนเลยครับทีเนี้ย
The last time those two met up, it was almost the end of Kong.
They don't have to like each other. They just have to work together.
พวกมันไม่ต้อง ชอบกันหรอกแต่มันต้องทำงานร่วมกันนี่ อุ้ยฟันหลุด
Now I have seen everything.
เยอะเหมือนกันนะเนี่ยตัวอย่างตัวอย่างเนี่ย โอ้ย
They've made some minor augmentations.
Oh.
นี่นี่นี่ มันแขนยาวจังวะไอตัวเนี่ยโอ้นี่ผมบอกแล้วพลังไฟฟ้า Godzilla and Kong The New Empire IMAX definitely IMAX <laughs> ดูตัวอย่างเสร็จแล้วเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในตัวอย่างมีอะไรน่าพูดถึงกันบ้างนะครับ
The Titans were the guardians of nature.
ตัวอย่างมาพร้อมกับดรไอรีนแอนดรูนะครับนางเอกจากภาคก่อนครับที่เรียกของว่าเป็น The Great Ape ครับหรือว่านี่จะเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของไอสัตว์ประเภทของครับที่มีการพูดถึงชื่อของสายพันธุ์นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าภาคนี้เนี่ยจะมี The Great Apes มากกว่าหนึ่งตัวครับ เริ่มตัวอย่างมาต้องเรียกว่าน่าสนใจเลยนะครับภาพที่มีการตัดสลับเหตุการณ์หลายๆฉากในเรื่องครับมีฉากหนึ่งที่น่าสนใจครับกับภาพของดวงตาตัวละครตัวหนึ่งครับที่น่าจะเป็นเจียที่สะท้อนเงาของตัวละครที่ดูคล้ายๆกับมอตราที่เคยมีบทบาทใน Godzilla King of the Monster มาก่อนครับในฐานะเทพผู้พิทักษ์ครับในขณะที่ก็มีแฟนบางส่วนนะครับที่มองว่าดูแล้วมันไม่ค่อยคล้ายกับตาของมอสราครับโดยใน Godzilla King of the Monster นะครับมีฉากที่มอสราเจอไข่ใบใหม่ครับที่อาจจะเป็นที่มาของมอสราตัวนี้ก็เป็นไปได้ครับเราได้เห็น Burning Form แบบใหม่ของ Godzilla นะครับที่ภาคก่อนจะเป็นสีแดงแต่คราวนี้มา
Godzilla.
เป็นสีชมพูเลยครับซึ่งมีบางฉากนะครับที่มัน
I can feel it.
เป็นสีน้ำเงินเหมือนของเก่าครับน่าสนใจ
Something is coming.
ครับว่า Godzilla มีการ
Something even they're afraid of.
power up โดยอาจจะมีพลังหลายๆแบบครับ คู่ปรับของทั้งก็อดซิลล่าแล้วก็คองในหนังภาคนี้นะครับมีการเปิดตัวมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วครับนั่นก็คือสกาคิงนั่นเองครับตามท้องเรื่องเนี่ยมีการระบุว่าสกาคิงมันต้องการประกาศสงครามครับแล้วเราก็ได้เห็นโซ่ที่เป็นเหมือนกับโซ่กระดูกสันหลังซึ่งเป็นอาวุธคู่มือของสกาคิงครับแต่แน่นอนว่าหนังภาคนี้ไม่ได้มีแต่สกาคิงก็อดซิลล่าแล้วก็คองเท่านั้นครับฉากนี้มีการเปิดเผยตัวละครตัวลับของหนังครับซึ่งคราวนี้หนังก็ยังเลือกที่จะปิดมันเป็นความลับอยู่ครับคงอยากจะให้คนดูไปเซอร์ไพรส์แบบเต็มๆในโรงหนังมากกว่านะครับแต่ถ้าใครสนใจติดตามข่าวของคองกับก็อดซิลล่ามาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยน่าจะทราบดีครับว่ามันเคยมีการ spoil ของเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็น่าจะรู้เลยแหละครับว่าไอตัวสัตว์ประหลาดที่เป็นตัวละครลับของหนังภาคนี้มันคือตัวอะไรครับเราได้เห็นคองต้านพลังของสัตว์ประหลาดลับด้วยขวานครับสังเกตดีๆถ้าเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าแขนของคองเนี่ยถูกแช่แข็งครับซึ่งนั่นน่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุว่าทำไมมันต้องใส่ถุงมือเหล็กที่เราพยายามจะหาคำตอบกันมานานแสนนานนะครับเรียกว่าแฟนๆของก็อดซิลล่ากับคองเนี่ยเดาแทบจะเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าสัตว์ประหลาดที่เป็นตัวละครลับของหนังภาคนี้ที่มีการอุบเอาไว้เนี่ยน่าจะเป็นไอตัวที่มีพลังเป็นน้ำแข็งครับซึ่งในตัวอย่างเราก็เห็นฉากที่ทะเลถูกแช่ด้วยน้ำแข็งครับน่าจะเป็นประเทศแถบบราซิลครับซึ่งไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยไอตัวนี้มันจะเป็น last boss หรือเปล่านะครับหรือว่าความจริงแล้ว last boss ของหนังภาคนี้ก็จะยังเป็น Skar King อยู่ดีครับซึ่งมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าที่สัตว์ประหลาดตัวใหม่เนี่ยมันจะร่วมมือกับ Skar King ครับสุดท้ายศึกที่ว่าจะเป็นศึกแบบสองต่อสองแทนที่จะเป็นสองรุมหนึ่งครับ มีเสียง voice over ของตัวละครนะครับที่บอกว่ามันทั้งสองตัวไม่จำเป็นต้องชอบกันแค่ร่วมมือกันก็พอชัดเจนครับว่าคองกับก็อดซิลล่ายังเป็นคู่กัดกันเหมือนเดิมครับแล้วก็จะมีฉากต่อสู้กันด้วยครับโดยเฉพาะฉากต่อสู้ที่มีพีระมิดแล้วก็ทะเลทรายเป็นฉากหลังครับเราได้เห็นว่าหนังภาคนี้มีการปูเบื้องหลังของตัวละครเจียนะครับดูเหมือนว่าเจียเนี่ยจะค้นพบต้นกำเนิดของตัวเองครับแล้วก็มีการไปเจอกับชนเผ่าอะไรสักอย่างครับตัวละครหญิงชนเผ่าที่แสดงโดยดาราฮ่องกงที่มีชื่อว่าฟาร่าเฉินนะครับนักแสดงที่เคยรับบทเป็นแม่ของชางชีในชางชี and the Legend of the Ten Rings นั่นเองครับเหมือนว่าสตูดิโอจะรู้นะครับว่าแฟนๆหนังชุดนี้เขาไม่ค่อยอยากจะรู้เรื่องราวของคนสักเท่าไหร่ครับผมหมายถึงตัวละครที่เป็นมนุษย์นะครับในตัวอย่างหนังภาคนี้เราก็เลยได้เห็นฉากที่เขาตัดเข้ามาที่เป็นเส้นเรื่องของมนุษย์เนี่ยน้อยหน่อยครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าแฟนๆหนังหลายคนหวังไว้ในใจนะครับว่าในหนังเนี่ยเส้นเรื่องของมนุษย์มันจะน้อยแบบนี้จริงๆครับ
We've made some minor augmentations.
Oh.
นอกจากอาวุธของสกาคิงที่น่าสนใจแล้วนะครับเราได้เห็นอาวุธใหม่ที่เป็นการ power up ของคองครับกับไอถุงมือเหล็กสีเหลืองที่เราเห็นในการโปรโมทมาระยะหนึ่งแล้วครับแต่ในตัวอย่างตัวอย่างนี้นะครับมีการเปิดเผยรายละเอียดว่าถุงมือเหล็กสีเหลืองเนี่ยมีการชาร์จพลังไฟเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยครับแล้วก็ปรากฏประกายไฟแวบๆออกมาครับเราอาจจะเห็นท่าไม้ตายที่เป็นท่าพลังคลาสสิกของคองนะครับกับหมัดสายฟ้าที่เคยปรากฏในหนัง Godzilla versus Kong ในยุค หกสิบ มาแล้วครับที่น่าสังเกตอีกอย่างนะครับมีฉากการต่อสู้ของคองกับสกาคิงมากกว่าหนึ่ง location ครับนั่นก็คือฉากในเมืองแล้วก็ฉากใต้ดินครับหมายความว่าคองน่าจะโดนน็อกไปรอบหนึ่งแล้วก็มีโอกาสกลับมาแก้ตัว ตามสไตล์ของหนังทำนองนี้ครับหนัง Godzilla and Kong The New Empire นะครับฉายในวาระที่ MonsterVerse ครบรอบ สิบ ปีพอดีครับ เป็น Universe ที่มาแบบมั่นคง ด้วยหนังเพียงแค่ ห้า เรื่องครับ ผู้สร้างเนี่ยเรียกว่าค่อยๆ คลำทางมาเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มเจอทางที่มันลงตัวมากยิ่งขึ้นในหนังภาคต่อๆไปครับ ไม่ว่าจะเป็น Godzilla versus. Kong รวมไปถึง Godzilla and Kong The New Empire ที่ยังคงใช้ผู้กำกับเป็นอดัมวินการ์ดคนเดิมครับ และหนังก็ดูมีความจริงจัง แต่ก็ดูมีความเอามันในฉากต่อสู้อยู่ไม่น้อยครับ โดยในหนังภาคนี้นะครับเรียกได้ว่ามีการเปิดเผยรายละเอียดของ Universe นี้มากยิ่งขึ้นครับ เรียกว่ายิ่งทำให้เราเห็นว่าพวกเขามาถูกทางจริง ๆ ครับ และนี่เลยครับตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่เราจะได้ไปพิสูจน์ศึกใหญ่ครั้งล่าสุดครั้งนี้ครับ กับ Godzilla and Kong The New Empire ครับ ทั้งหมดนี้คือ Trailer Reaction ในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้าคลิปหน้าผมจีนวิฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจีนวิลไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ